นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะ สหายสายธรรม สหายสายอากาศ ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ด้วยนะคะ วันนี้แม่นกน้อยมาส่งงานนะคะ งานของบ้านท่านอาจารย์ประไพศรี อาจารย์อานนท์ แล้วก็อาจารย์สมรนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ประไพศรีท่านอยู่สุโขทัยนะคะ แม่นกน้อยก็ส่งงานด้วยภาพนี้นะคะ คุณครูคะ แม่นกน้อยมาส่งการบ้านให้คุณครูว่า เรายกเสาเอกวันที่ 10 ตุลาค่ะ FC นะคะ ในวันนี้วันที่ 25 นะคะ เรามาส่งงานให้กับคุณครูว่าหลังจากยกเสาเอกเมื่อวันที่ 10 แล้วนะคะ เทคานตั้งเสา ขึ้นโครงหลังคานะคะ โครงหลังคาเราจะเสร็จวันนี้ค่ะ FC แล้วก็เริ่มก่อด้านล่างนะคะ เริ่มก่อด้านล่างของขอบวงกบหน้าต่าง อีก 2 วันกระเบื้องมุงหลังคามาถึงแล้วนะคะ เราก็สั่งกระเบื้องหลังคาของซีแพคตาช้างนะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ประไพศรีและก็ท่านอาจารย์อนนท์ได้เลือกไว้นะคะ ก็ได้สั่งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อีก 2 วันนะคะ กระเบื้องมุงหลังคามานะคะ เราก็จะทำการมุง อันนี้เราก็มาก่ออิฐนะคะ โดยรอบนะคะ ด้านชั้นล่างก่อนนะคะ ของใต้วงกบ พอก่อไปได้ระดับนะคะ ประมาณ 45 เซน เราก็จะเททับหลังนะคะ เททับหลังกัน แล้วก็จะตั้งวงกบหน้าต่าง ตั้งวงกบประตูนะคะ แล้วก็จะต้องเทข้าง เทล่าง เทบนนะคะ เทขอบนะคะ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงและก็มั่นคงนะคะ FC เห็นไหมคะ เราจะเสียบเหล็กนะคะ เจาะเหล็กแล้วก็ใส่กาวอีพ็อกซี่เสียบเข้าไปที่ข้างเสาเวลาที่เราก่ออิฐนะคะ เพื่อล็อกนะคะ ให้เกิดความแข็งแรงด้วยนะคะ ในแต่ละชั้นแต่ละแถวที่เราก่อนะคะ เราจะต้องเสียบเหล็กเพื่อล็อกหัวเสา ล็อกหัวอิฐแดงไว้ทุกแถวเลยนะคะ เพื่อให้ความแข็งแรงนะคะ ยึดเกาะกับปูนไว้นะคะ ไม่ให้การก่อนั้นนะโยกนะคะ ให้แน่นนะคะ FC แล้วแม่น้อยก็ให้ดูเสมอว่านะคะ แม่น้อยใช้อิฐแดงก้อนใหญ่นะคะ ไม่ได้ใช้ก้อนเล็กนะคะ ก็ก้อนเล็กก็เท่ากับ 3 ก้อนครึ่งกับ 4 ก้อนของก้อนใหญ่นะคะ สาเหตุที่เราใช้ก้อนใหญ่เพราะว่าเราต้องการให้บ้านนั้นนะคะ มีความหนาแข็งแรงแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ องศาความเย็นน่ะเขาก็จะเย็นกว่าอิฐก้อนเล็ก แล้วก็ความแข็งแรงความหนาก็จะมากกว่ากันนะคะ ความมั่นคง อิฐเล็กนะคะ ก็เอาไว้เสริมก่อเสริมในระยะที่เขา ห่างกันเกินไปหรือว่า เหลือนิดเดียวก็ไม่ต้องไปทุบอิฐก้อนใหญ่นะคะใช้ อิฐก้อนเล็กปิดบนนะคะก็เป็นการ ประสานงานกันระหว่างก้อนเล็กกับก้อนใหญ่นะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปทุบอิฐให้เขาแตกแล้วก็เสียรูปทรงนะคะในการที่จะก่อขอบบนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะผูกเหล็กนะคะเพื่อจะเททับหลังนะคะ งานของแม่นกน้อยก็เดินมาได้15 วันแล้วนะคะ FC 15 วันหลังจากยกเสาเอก อีก2 วันเราก็จะมุงหลังคานะคะก็แม่นกน้อยก็เลยต้องมาส่งงานให้กับท่านอาจารย์ได้ตรวจงานนะคะแล้วก็ได้มาปรึกษาพูดคุยกันว่าประตูนะคะประตูซ้ายประตูขวาประตูหน้าประตูหลังทางลงนะคะ เชิญอาจารย์สมรเข้ามาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะตั้งวงกบเนี่ยเราก็ต้องดูมุมทิศทางทางขึ้นทางลงประตูหน้าประตูหลังตรงกันไหมเพราะว่าบางคนเขาก็จะมี มองจากหน้าไปทะลุหลัง ไม่สบายใจนะอะไรหรือว่ามองเข้าไปเห็นภายในบ้านแล้วก็ภายในห้องโถงและภายในครัวเลยเราก็จะต้องตั้งเบี่ยงกันนะคะ เพื่อไม่ให้มองเห็นทะลุนะคะหน้าหลังก็ได้เชิญมาพูดคุยกันปรึกษาหารือกันนะคะก็คือเป็นการออกแบบร่วมค่ะ FC ก็แม่นกน้อยก็พูดเสมอว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนนะคะเพราะว่าผู้ที่อยู่อาศัยเขาจะรู้วัตถุประสงค์ว่าห้องนี้นะคะเราต้องการที่จะตรงนี้ไว้ตู้ตรงนี้ไว้เตียงประตูควรจะเข้าออกทางด้านนี้เจ้าของบ้านนะคะจะเป็นผู้ที่ทราบดีแล้วก็เป็นผู้ที่จะปรับมุมทิศทางเข้าออกของแต่ละห้องนะคะแม่น้อยจะไม่เอาความคิดของตัวเองมาเป็นหลักนะคะโดยภาพรวมโครงสร้างนะคะโครงสร้างอาคารต่างๆเนี่ยเราจะเป็นผู้ออกแบบทั้งหมดเพื่อความแข็งแรงมั่นคงแต่ว่า ห้องแต่ละห้องเนี่ย เราก็ต้องคุยกับผู้ที่อยู่อาศัยจริงว่า ห้องนี้ต้องการประตูออกทางนี้ต้องการหันหัวเตียงไปทางด้านไหนอะไรเนี่ยนะคะเราก็จะต้อง อธิบายแล้วก็พูดคุยกันก่อนที่เราจะตั้งวงกบนะคะให้ลูกค้าได้ออกความคิดร่วมนะคะเพราะผู้ใช้สอยจริงก็คือผู้จ้างสร้างนะคะแม่นกน้อยก็เลยว่าเวลาทำงานทุกขั้นตอนเนี่ยต้องเข้าหน้างานวันหนึ่ง4 รอบ 5 รอบนะคะตรวจทุกหน้างานแล้วก็ เรียกมาคุยนะคะ ความเข้าใจกันว่าให้ตรงกันและให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่อยู่จริงๆไม่ใช่ว่ามาสร้างตามใจช่างนะคะต้องสร้างตามใจเจ้าของบ้านนะคะโครงเหล็กของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจันทันดั้งอกไก่เราประกบคู่หมดเลยนะคะ FC แล้วก็วันนี้เราก็ใส่แปรกันวาไนท์แล้วนะคะก็เก็บสีเก็บรายละเอียดออกเก็บมุมต่างๆนะคะให้ มั่นคงแข็งแรง แล้วก็อีก 2 วันเราจะมุงหลังคานะคะ นี่ก็เป็นการส่งงานให้กับท่านอาจารย์ประไพศรี แล้วก็เป็นการให้ FC ได้ดูหน้างานของแม่นกน้อยด้วยนะคะ ว่าใน 15 วันที่เราเริ่มก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย งานเรามาถึงไหนแล้วช้าหรือรวดเร็วยังไงนะคะ ก็ส่งให้ FC ได้ดูเนื้องานของแม่นกน้อยด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาพูดคุยนะคะ ติดต่อประสานสัมพันธ์กันทางสายอากาศ แม่นกน้อยจะพูดเสมอว่าสหายสายอากาศนะคะ เพราะว่าเรามีความผูกพันกันแล้วนะคะ ก็ต้องมาพูดคุยนะคะ เล่าสู่กันฟังในงานเนื้องานต่างๆ ที่แม่นกน้อยได้ทำทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นการส่งการบ้านให้กับเจ้าของบ้านได้ตรวจงาน โดยเป็นภาพเคลื่อนไหวให้เห็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่สามารถที่จะส่งกันได้ทางอากาศนะคะ อย่างที่แม่นกน้อยพูดเสมอว่าสหายสายอากาศนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่กรุณากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยข้อความนะคะที่เพิ่มพลังบวก เติมพลังบวกให้แม่นกน้อยได้มีกำลังใจที่จะทำงานนะคะ ในการสื่อสารต่างๆ ส่งไปให้ได้ชมกันนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนี้เลยนะคะ ทุกสถานที่เลยให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกท่าน อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ FC บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ